คะดูนะคะ พอเปิดมุ้งหนูปั๊บหนูก็ยืนอวดเลย เก่งมาก เก่งมากค่ะ แล้วก็หิวแล้วใช่ไหมหิวอีกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้กินทุกครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้เอามาแมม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  แมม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  ดีๆลูกดีๆ ดีๆลูกดีๆโอ้โหท่ากินเท่มาก ท่ากินเท่มากค่ะ ท่ากินเท่มากค่ะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเอาอีกคำไหม อีกคำไหม เดี๋ยวหนูเคี้ยวกลืนดีๆก่อนกลืนดีๆก่อนอ่ะ กลืนดีๆก่อนค่ะ กลืนดีๆก่อนนะเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนเอามา มา ยำยำยำ